มาแต่ทางใดก็ดีพากันรับพรจังค่อยคุยกัน พรเด้อ
ค่ะ
ปรารถนาสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องบริขารมานี่ก็สิใช้มันเป็นประโยชน์ เสียมาแล้วผัวมาแล้วก็กินใหญ่บกจกอย่าให้ลงกินใหญ่บกเกินหาดใหญ่ขาดเกินว่างสัพพะกะลังให้มันเต็มคือเก่า ติดสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังอาสา
สาธุครับ
สาธุค่ะ
เจริญศีลเจริญธรรมกัน
ปู ครับ
ค่ะ
ไปวัดใดก็วัดคือเก่านั่นละ
สามถุงซะหน่อย
ครับ
ชุดอันนี้
อันนี้เอาไปซะก่อน
ครับปู
เลขดังดับปูสายเขมรเบิด <laughs>
ครับ ไม่มาด้วยกันเนาะปูเนาะ
แม่นในความรู้สึกของปูเด้
ครับ
ครับ
อ่าปูว่าคือในความรู้สึก
เอาปู
อ่าว่ามา
เก้าศูนย์หนึ่งบอมาน้ำกันบ่ปู
มา มาหนึ่งตัว
มาหนึ่งตัว
เออ
โอ
อ้าว
้
มาหนึ่งตัว
ครับในชุดเลขเงินห้างก็มีศูนย์เจ็ดเก้าหก
แม่น
แต่ศูนย์กับเก้าปูบริจับคู่ให้
บ่มาน้ำกัน
ไม่มาด้วยกัน
เออ
เก้าหนึ่งนี่เลยปู
บ่ได้โทรศัพท์มันบ่เป็นจังวะ
เก้าหนึ่งกับ เก้ากับหนึ่งมาหนึ่งตัว
เก้ากับหนึ่งมาหนึ่ง
มันถ่ายบ่ได้
ค่ะ
ตัว
เก้าศูนย์หนึ่งมาหนึ่งตัว
โอ้
อยู่ในนี้มาอย่างละหนึ่งตัว
ครับ
บ่เป็นเพิ่น
ขั้นหนึ่งนี้ไปติด
ครับผม
มันเต็มแม่เฒ่า
ศูนย์ขั้นศูนย์นี้ไปติดเก้า
ครับ อืม
คือหนึ่งนี่ตัดทิมแล้วปูตัดทิมแล้วหนึ่ง
เขียนเอาก็ได้
ครับปู
อืมเขียนให้ก็ได้ โอ้สิมีหมู่มานอนพี่อยู่ติเพิ่น
สอง สองสามเจ็ดแปด
ครับ
ของปูนี่บ่มานํกันกลายว่ามันสิพาล็อก
เอาครับปู
สองสามเจ็ดแปด
บ่
สองเจ็ดเพิ่นก็ดังแห้งแล้ว
ครับปู
สองแปดเพิ่นก็ดังสามแปดเพิ่นก็ดัง
ครับ
ค่ะ
นะ
อืม
แต่ว่าในชุดเต็มปูมันมีอยู่ตัวหนึ่งมีตัวนี้
ครับ
ปูว่าอาจสิมานํกันก็ได้พี่น้อง
ครับปูแต่ปาปู ฟันว่าเก้าศูนย์หนึ่งไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกัน
โอ้ครับ
เอาแน่นๆเบิ่งเอา
<laughs> ครับ
จักมันสิโพเพิ่นหรือโพเจ้าของ
โอ้นะปูเนาะเพราะว่าเหล็กกันห้างก็มีศูนย์เจ็ดเก้าหก
อ่า แม่น
แต่ปูบริจับเก้ากับศูนย์
บ่ได้จับเก้ากับศูนย์
ครับไม่มาด้วยกัน
จับเอาตั้งแต่ศูนย์หก
ครับ
กับศูนย์เจ็ด
อืม
ค่ะ
ที่จับในเงินห้าง
เก้ากับหนึ่งมาหนึ่งตัว
เก้ากับหนึ่งมาหนึ่งตัวบ่
ไม่มาคู่กัน
ไม่มาคู่กัน
โอ้ท่านผู้ชม
อ่า
ครับ
บ่มาคู่กัน
สองสามเจ็ดแปดนี่เลยปู
มาหนึ่งตัว
เอาปู
สองสามเจ็ดแปดมาหนึ่งตัว
สองแปดนี่ไม่มาด้วยกัน
บ่มาน้ำกัน
สองเจ็ดก็ไม่มาด้วยกัน
บ่มาน้ำกัน
โอ
สอง้สามกับบ่มาน้ำกัน
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าตำราปู
ครับ
ที่คำนวณอะไรมา
ฟันเลยว่าเลขเลขดังไม่มา
เลขดังไม่มา
ครับ
อ่า
นี่ครับปู
คือปูสายเขมรเคยฟันศูนย์แปดไหนเห็นบ่
<laughs> แมนครึ่งวัน
ค่ะ
ศูนย์แปดเลขดังไม่มาศูนย์แปดถ้าไม่ออก
ที่แล้ว ครับผม
ค่ะปู่
ศูนย์เจ็ดมันออกหนึ่งเจ็ดไม่ต้องกลับเป็นว่าหนึ่งเจ็ดมันปูฟัน
อืม
ครับ
ไป
ครับ
ปู
หนึ่งเจ็ดแท้ๆบ่
ค่ะปู่
อืม
นั่นน่ะ
ครับ
ครับ
คันปูว่าคันมันดังแล้วก็สิบ่มากลายว่ามันสิพาหลอกเฮา
ครับ
ค่ะ
กลายว่ากองสลากเพิ่นสิไปจับใส่เลขดังหรอก
อื
อ่า
ม
อืม
ครับปู
รับรองว่าเพิ่นบ่ไปจับใส่ดอกเลขดัง
โอ้ครับท่านผู้ชมครับ
แม่นอยู่ครับ
ศูนย์แปดกับศูนย์สามงวดก่อนยังดังแฮงเนาะ
สองสามเจ็ดแปดไม่มาด้วยกันเก้าศูนย์หนึ่งไม่มาด้วยกัน
อ่า แม่น อ่า
ครับ
นั่นแหละ
โอ้
บ่มา
ครับ
ห้ากับหกมาหนึ่งตัว
เก้าหนึ่งนี้ก็ฟันเลยไม่มาด้วยกัน
ไม่มาฟันไปเลยไม่มา
โอ้ ครับปู
อ่า
สองเจ็ดสองแปด
ไม่มา
ไม่มา
อ่า
โอ้ครับปู
เอาคักปะนั่น
อืม
หนึ่งกับสองกับประมาณกันแม่นบ่ค่ะ
หนึ่งกับสองมาหนึ่งตัว
ค่ะ
อืม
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 ครับปู
ห้ากับหกมาหนึ่งตัว
ค่ะ
ครับ
หนึ่งกับศูนย์มาหนึ่งตัว
ค่ะ
ครับปู
แปดหนึ่งสี่ไม่มาด้วยกัน
ครับ
แปดหนึ่งกระดังหนึ่งสี่กระดัง
อืม
ค่ะ
ครับ
เก้าสองห้าไม่มาด้วยกันเลขดังสองหากับสองเก้ากับเก้า
ครับ
ค่ะ
หาของปูสายขเบนดับ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
แปดเก้าศูนย์มาหนึ่งตัว
ครับปู
ค่ะ
อ่า
อืม
แต่ก็บามาหนึ่งตัวแต่ว่าปูก็เขียนไว้แบบว่าศูนย์แปด
ครับ
ปูยานมันซอด
อืมครับ
คันว่าบ่มากับปูก็เขียนไว้อยู่เจ็ดแปดในชุดเต็มมีอยู่ในตาราง
ครับ ครับปู ครับ
สองสามสี่ไม่มาด้วยกัน
สองสามสี่ไม่มาด้วยกัน
หนึ่งสองสามไม่มาด้วยกัน
ครับ
หนึ่งสองหกเจ็ดไม่มาคู่กัน
ครับปู
สี่ห้าแปดเก้าไม่มาคู่กันของปูเด้
ครับปูครับเอาปู
ค่ะ
คือชุดดับ
ครับชุดในตาราง
อ่า
ครับ
อันนี้คือชุดในตารางชุดในตารางซองห้าหมื่น
ครับ
โอ
เอา
้
ครับปู
นี่
ค่ะ
เห็นว่า
มาเด้อครับเด้อ
ปูว่ากันบ่มานำกันปูยังจับไปอยู่
ครับ
แปด กับแปดศูนย์
อ่าปู
อืม
นี่ครับ ซองห้าหมื่นนะปูเนาะ
อืม แมน
วิ่งบนล่างมาปูศูนย์หกเจ็ดแปด
ให้วิ่งบนล่างซะก่อนปูยังบ่ทันได้สรุปให้
ครับ
กันมือมันออกปูที่ฟันให้อยู่
อืม
สิบหรือหน่วยปูสิบอกเลยอยู่ในนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
สิบหรือหน่วย
ชุดเต็มบนล่าง
แมน
ครับ
ร่วมไปอยู่หัน
สิบสามคู
สิบสามคู่
ครับปู
ตามที่จริงมันมียี่สิบห้าคู่
โอ
ตัดออ้กเหลือสิบหกตัดสิบหกตัดออกอีกสามเหลืออยู่สิบสามคู่แต่
ครับ
ชอบส่วนตัวภายในแปดชุด
ครับ
ถ้าเลขติดศูนย์มีศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ครับ
อ่าถ้าเลขติด เลขติดสี่มีอยู่สี่หกกับสี่เจ็ด
ครับปู
นะ เลขติดเก้ามาได้แค่เก้าหกกับเก้าเจ็ด
ครับ
นะเลขติดแปดคือแปดเจ็ดหกแปดศูนย์แปด
ครับปูเอา ปูชุดในตารางสองหกเจ็ด
ว่า แมน
ศูนย์แปดเก้า
สองหกเจ็ด สองหกเจ็ดบ่มาน้ำกัน
ครับปู
สองหกเจ็ดถ้าแถวข้างบนบ่มาน้ำกัน
มาได้แค่ตัวเดียว
มาได้หนึ่งตัว
แล้วก็ศูนย์แปดเก้านี่เลยปู
ศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดเก้ามีเปอร์เซ็นต์แต่ศูนย์แปด
ครับ
มีแต่ศูนย์แปด
อืมมีสิทธิ์มาได้แค่ศูนย์แปด
แมน
ครับ
แต่ว่าคันปูว่าในช่องแต่ล่างสี่เหลี่ยมปูเคยวงกลมตัวไหนออกตัวนั้นมันบ่แต่มันพลาดสองงวดไปเนี่ยมันนึงมันดัง
ครับ อืม
ค่ะ
โพดปูก็เลย
ค่ะ
ครับ
สับนี้ ให้ เอฟ ซี แอดมินพวกบอกเฮาให้สังเกตเบิ่งเด้อ
ครับ
ปูวงกลมหกแปดแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
หกแปดวงกลมไปแล้วนี่
ครับปู
ดูจับตารางหกแปด
ครับ
แล้วก็เก้าเจ็ด
อืม
อืม
ครับ
เจ็ดอยู่เทิงๆเป็นหยังปูค่อยเอามาไว้เทิงพี่มันอยู่ในใจปูนี่ล่ะ <laughs>
ครับ อืม
ครับ
บาดนี้ขั้นตัวนี้ดังออกนี้ขั้นตัวนี้ซื้อบ่ได้เด้อให้ซื้อให้ซื้อเสียงมาจังซี่
ค่ะ
ครับ
อืมครับ
หกแปด หกเก้าหรือเก้าหกหรือเจ็ดแปดถ้าจุ่มนี้ซื้อบ่ได้วนใช้ตัวเก่าเลย
ครับ ครับปูครับ
ศูนย์เจ็ด สองศูนย์ก็มีเปอร์เซ็นต์มา
ค่ะปู่
ครับปู
ค่ะ
มันสิเข้าตำรากันคือกับบักเก้าสองบ่วงกลม
แม่น
ครับ
ค่ะปู่
เห็นบ่ อยู่ในนี่
เอาปู
อ่า
ตรงกับเลขเงินห้างก็มี เก้าเจ็ดเก้าหก
นี่
อ่า
หกแปดศูนย์หกศูนย์เจ็ด
แต่อัน
นี่นี่ครับ
อันนั่นเอาใบเงินห้างมาเบิ่งมันตรงกันบัดนี้
ครับผมอืม
เพราะว่าเลขชุดนี้เฮ็ดไว้ก่อนเฮ็ดไว้ก่อนก่อนที่ไปสวดเงินห้าง
ครับผม อืม
นั่นให้สังเกตเบิ่งมันตรงกับเงินห้างตัวใดแน่
ครับ
นะ
ครับ
ศูนย์เจ็ดเงินห้าง
ครับ
ค่ะ
เก้าเจ็ดเงินห้าง
ครับ
เก้าหกเงินห้าง ศูนย์หกเงินห้าง
ครับปู
แปดหก
ครับ
เงินห้างเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
เอาปู เอฟ ซี ก็จะว่าเอาปูขึ้นหลายคูแถงงวดเนี่ย
อ่า งวดนี้มันหลายคู่แต่ว่าเอาแค่
<laughs> ขึ้นหลาย
เอาเอาแค่ปูวงกลมไว้ใช่ก่อน
ครับ อ่าเน้นตัวที่ปูวงกลมศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สี่หก สี่เจ็ดเก้าหก
อ่า
เก้าเจ็ด หกแปด
แมนแปดคู่ บนล่าง
ครับ
บนบนล่างเด้
ค่ะ
อืม
ถือบนถือล่างภายในแปด
อืม
ครับเอา
คู่
ค่ะ
ไม่ต้องกลับป่ะผม
หรือ
ไม่ต้องกลับ
หรือนะปูตะวันเหล็กขึ้นห้างนี่กับแมนได้สิบเจ็ดตรงๆงวดที่แล้ว
อ่า แมน
นี่ครับ
อันนี้ก็แปดหก
ครับ
กันเหล็กเงินห้างเท่านั้น
ปู
ค่ะ
วงไห่แค่เก้าเจ็ดเก้าหกหกแปดสามคู่ครับ
แมน วงกลมให้ใช้สามคู่
ศูนย์เจ็ดศูนย์หกเป็นตัวร่องนะปูเนาะ
อ่า
ครับ
นั่นแหละ
อืมเอาปู
ว่า
และชุดนี่นะครับอ๋อนี่สอง
ซื้อได้คือกัน
ศูนย์สองหกแปดเก้าเจ็ดนี่ครับ
แมนคือเขาวิ่งลงไปเลย
ครับปู
เอา สองหกเจ็ดนี่วิ่งลงเข้าไปใส่ข้างล่าง
ครับ
ครับ
คันผู้มักสองแปดก็ซื้อไปแต่ว่าคันปูว่ามันดับสองเก้าปูก็ว่ามันดับแม่นบ่
อืม ครับ
ค่ะ
อืมครับ
อ่าบาดนี้ตัวมันบ่ดับคือมันมีหยังมีศูนย์สอง
ครับปู
หกแปด
ครับ
เก้าเจ็ด เก้าหก
อืม
เด้
ครับ
นี่เท่านั้น
ค่ะ
ปู
ขั้นที่ตัดไว้แล้ว เรียกเรียกอยู่หนึ่งสองเรียกสามคู่
เอาปูเลขวิ่งนี่ก็จะบ่หลายตัวว่าปูสี่ตัวนี่บนล่าง
บ่หลายเลยจับคู่พร้อมได้บัดนี้เลขวิ่ง
ครับ ครับ
ศูนย์กับเจ็ดจับคู่แล้วนี่ศูนย์กับเจ็ดเห็นไหม
ครับ
ค่ะ
แปดกับหกจับคู่แล้วนี่เห็นบ่
ครับผม
เจ็ดกับแปดจับคู่แล้วนี่
ครับ
ศูนย์กับหกจับคู่แล้วเห็นบ่เนี่ยเนี่ยมันหยิบไปใส่บัดมันวนอยู่เลขสี่ตัวหนึ่ง
ครับปู อื ม ครับ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> อ่าเนี่ย
อืม
จับคู่ให้เบิดเลยเด้หั่น
ครับ
คือวงจับคู่ให้แล้ว
อืม อืม
ออกศูนย์หกก็ได้
ครับปู
ฮะออกศูนย์เจ็ดก็ได้ออกศูนย์แปดก็ได้ออกหกแปดก็ได้
อืม ครับ อืม
อืม
ครับ
นั่นน่ะ
แต่ว่ายังท่านได้ฟันบ่ปู
บ่ทันได้ฟันฟันได้แปดคู่
ครับ บ่ปูที่เน้นให้
กะ กะกะบ่ฮู้จักคือกันบ่าวเฒ่า <laughs> บ่าวเฒ่าบ่ฮู้จักคือกัน
<laughs> ครับผม
แต่ว่าปู่เคยบอกทุกคลิปว่าหนึ่งคันเลขในช่องตารางสี่เหลี่ยมนี่ช่องตาราง ห้าหมื่น
ครับ
หรือปู่จับคู่มาแล้วปู่เคยภาวนาว่า ขั้นเลขขึ้นห้างคันมันสิถือในเลขขึ้นห้างขั้นเลขจับคู่นั่นนี่ขั้นตรงกับเลขขึ้นห้างปูบอกว่าบ่ต้องถาปูให้ฟันธง
ครับ
อ๋อค่ะ
ขั้นมันตรงแล้ว จัดได้เลย
อ่า
มันมีจับคู่เนี่ยหั่น
ครับ
สามคู่ค่ะ
อืม
อ่า ที่ปูวงกลมมีจับคู่
สามคู่
มันมันสิเป็นอยู่สามคู่วงกลมให้สามคู่แต่มันสิตรงกันอยู่หกชุด
แมน
ค่ะ
แต่ว่าเลขสามตัว งวดก่อนงวดก่อนเลขเลขเงินห้างเฮาแปดศูนย์เจ็ดเข้าถึงสามตัวแม่นบ่
ครับ
ค่ะปู
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันได้ ศูนย์เจ็ดเก้าหกแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ปูก็เลยเตะไปให้ศูนย์เจ็ดเก้าเลขสามตัวเก้าไอ้เจ็ดเก้าหกเลขสามตัว
ครับ ครับครับ
ค่ะ
คันผู้หมุนได้หมุนเอาอยู่นี่หั่น
ครับ
ไหน
ค่ะ
เอาครับท่านผู้ชมครับ
นั่นน่ะ
แคปหน้าจอครับผม ครับเลขซองในตารางครับซองห้าหมื่นครับผมครับปูสายเขมรครับ
นี่แหละผู้ใดก็รอกันทั้งประเทศเอาไปจัด
ครับสิบหก
ค่ะปู
เบิ่งเอา
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับถามเขามา
ฮะ
โอ้ฝนมากเลย
เยอะ ครับผมถามเขามาเยอะมากครับ
อ่า
นี่ครับในตารางปูมีสอง หก เจ็ด
บ่มานำกันบอกเพิ่นนำ
ศูนย์แปดเก้าชุดบนสองหก
ไม่ไม่มาด้วยกัน
เจ็ดบ่มานำกัน ครับล่างศูนย์ แปด เก้าไม่มาด้วยกัน
อืม
นี่ครับเต็มชุดปูสิบสามคูครับปูเน้นที่แปดคู
อืม
สังเกตครับ มีอยู่หาคูที่ตรงกันกับเลขเงินห้าง
อืม
นะครับเนาะนี่ครับมีศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด เก้า หก เก้า เจ็ด หก แปดครับ
อ่า
สังเกตว่าปูจะเน้นชุดใดคือจะเบิ่งออกนะครับเนาะ
อืม
ครับมีเก้าเจ็ดครับเก้าหก หกแปด นี่แหละครับท่านผู้ชมครับถ้าชุดที่ งวดที่ผ่านมาหนึ่งเจ็ดตรงๆคือชุดเงินห้างนี่ครับท่านผู้ชมพี่น้อง เอาครับคลิปนี้ฝาก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้เนาะค่ะสาวสกลก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีเนาะค่ะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวสกลก็สวัสดีค่ะ